สวัสดีครับ วันนี้ก็ครบกำหนดกักโรคของแก๊งทำลายล้างอาหารเม็ดแก๊งใหม่ของผมแล้วนะครับซุ่มกักโรคไว้ที่อื่นตั้งนานแล้วค่อยไปเอาไว้ที่บ้าน ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับ แต่ก็คงกลัวผบ.บ่นแหละ
นั่งดีๆนะจ๊ะ
<laughs> จากนั้นก็พาเจ้าแก๊งนี้ซิ่งกลับบ้านกันครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวถึงบ้านครับซิ่งแน่นอนครับเรียนดิฟฟี่ได้ <laughs> ถ่ายตอนขับไม่ได้ครับอันตราย และผมกับแก๊งนี้ก็มาถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยครับไวมันโกหกเลยครับปลดเข็มขัดทีแทบร้องสงสารรถขอโทษนะจ๊ะมือไม่สะดวกจริงๆแต่ก็เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงใครเรียก
เฮ้ยเสียงใครวะ เสียงใครวะ
อ๋อเสียงเจ้ามารวยนี่เองเป็นแมวดื้อชอบหนีเที่ยวครับบ้านไม่ยอมเข้าแต่มารอรับผมทุกวันเลยครับดื้อมากๆเลยครับตัวนี้
อะ ทำไมไม่เข้าบ้าน ไม่ยอมเข้าบ้าน
พอถึงบ้านก็จัดพื้นที่วางถุงและเปิดปากถุงระบายอากาศให้เรียบร้อยครับไม่ใช่อะไรนะผมจะถ่ายปลาให้ดูครับรอบนี้ผมได้มา3ตัวเป็นริวกิ้งขาวแดง2ตัวผู้1เมีย1แล้วก็ฮอลันดาเพศเมีย1ตัวครับตัวหนาแต่พิการพิการยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับต่อไปนะครับผมก็จะพาเจ้าแก๊งนี้ลงไปแช่ในตู้ครับเพื่อปรับอุณหภูมิและที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวหนีบครับเพื่อที่จะหนีบถุงไม่ให้ปลิวและเปิดปากถุงได้สะดวกครับเขาไว้ประมาณ30นาทีครับเพื่อให้เขาปรับตัวได้ไม่น็อกน้ำเวลาทำขั้นตอนตอนต่อไปครับ ระหว่างที่รอนะครับผมก็จะกินถั่วและฆ่าเวลาไปครับผมชอบมากๆเลยและอาหารที่เห็นนะครับแนะนำว่าต้องมีติดไว้ทุกบ้านครับ วิธีเช็คอุณหภูมิของผมนะครับผมจะใช้มือลงไปจุ่มในถุงกับด้านนอกถุงครับถ้ารู้สึกว่าเท่าๆกันคือปรับอุณหภูมิเรียบร้อยครับแล้วก็เติมน้ำจากในตู้เข้าไปในถุงครับเพื่อปรับสภาพน้ำจะได้ลงตู้แบบสบายตัวครับจากนั้นก็เช็ดตู้ให้เรียบร้อยครับดูดิครับว่ายน้ำดุกดิกดุกดิกน่ารักมากๆเลยครับ
พวกแกสินะคือปลาแก๊งใหม่ ฉันชื่อมิลินเป็นเจ๊ใหญ่อยู่ที่นี่ พวกแกจงจำไว้ว่าอาหารทุกมื้อที่ลงมา ฉันต้องกินเป็นตัวแรก ไม่งั้นพวกแกเจ็บตัวแน่ๆ ฉันบอกไปก่อนเลย
ได้เลยครับเจ๊
หลังจากที่ปรับสภาพน้ำ15 นาทีแล้วก็ถึงเวลาสำคัญครับคือการปล่อยปลาครับเอามือหรือกระชอนจับเขาออกเบาๆครับถ้าดื้อมากหงายท้องโชว์ก็จะจับไปปล่อยที่แม่น้ำท่าจีนอยู่กับปลาสวายที่วัดไร่ขิงเลยครับล้อเล่นครับไม่หงายหรอกครับเพราะว่ามีดีโฟสอยู่ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับก่อนเอาปลาลงตู้ไม่ยากเลยครับทำตามขั้นตอนนี้ปลาไม่น็อกน้ำก่อนปล่อยรวมตู้แน่นอนครับและที่บอกพิการคือน้องเขาตัวใหญ่หัวใหญ่แต่ว่าหางน้องเขาติดเดียวครับว่ายน้ำก็จะลำบากกว่าตัวอื่นครับโอกาสหงายท้องจะเยอะมากๆฝากพี่ๆกดหัวใจกดติดตามให้น้องหน่อยนะครับว่าแต่ชื่ออะไรดีนะ3ตัวนี้เนี่ย